หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ลูกทุกคน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ร่ำรวยด้วยโภคทรัพย์สมบัติภายนอก และอริยทรัพย์ภายใน คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังดังใจ ให้ประสบความสำเร็จในทุกด้าน ให้หน้าที่การงานบรรลุเป้าหมาย ให้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย ให้มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ให้ลูกทุกคน จงสมหวังดังใจทุกประการเทอญ